厳しい着
Minutes has been indicated.
このボールには合いません。ザッカーニが受ける。
今の
さあ左へ預けて、ルカクからレオン。レオン。キエザ、チャンス来た。上げてくる。コスタクルを狙う。コスタクルが絡んで、ヘディング。今度はどうだ。
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับคลิปนี้พาทุกคนมาดูนักเตะที่ว่ากันว่าเป็นตัวฟรีที่ดีที่สุดในภาค 2024 แล้วตอนนี้มากับร่างเสียตังค์นะครับอเลสซานโดร คอสตาคูต้ากับร่างของ AC มิลานในฤดูกาล 2002-2003 และมาพร้อมกับสกิลพิเศษอย่างป้อมปราการ Fortress นะครับฤดูกาลนั้นคอสตาคูต้ามีอายุถึง 37 ปีแล้วนะครับผมนี่เป็นนักเตะที่เกือบจะเป็น one man club ของ AC มิลานอีกหนึ่งคนนะครับผมมีแค่ฤดูกาลแรกที่ไปเก็บเลเวลแบบยืมตัวกับมอนซ่านะครับที่เหลือก็เล่นให้กับมิลานจนแขวนสตั๊ดเลยนะครับฤดูกาลนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่คอสตาคูต้ามีส่วนร่วมพามิลานคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมถือว่าเป็นการชูถ้วย UCL ครั้งที่ 5 ของคอสตาคูต้านะครับแค่นั้นยังไม่พอนะครับในปีเดียวกันนี้มิลานยังคว้าแชมป์เกาโชซีรีอาอีกด้วยนะครับถือว่าเป็นแชมป์ซีรีอาสมัยที่ 7 ของคอสตาคูต้านะครับผมนี่เป็นหนึ่งในนักเตะที่เพียงไม่กี่คนที่ประสบความสำเร็จกับมิลานอย่างยาวนานนะครับ teaser ที่พี่โคทำมาบอกให้รู้เลยว่านี่เป็นแบ็กสายเกมรับขนาดแท้เลยนะครับมีแต่จังหวะการเข้าสกัดบอลนะครับผมและสไตล์ของเขาก็เป็น Defensive Fullback กับวัย 37 ปีนะครับผมหลายคนตั้งความหวังกับคอสตาคูต้าร่างนี้เป็นอย่างมากนะครับผมก็เช่นกันนะครับว่าโอ้โหตัวฟรีมันคันยังโหดขนาดนั้นแล้วตัวเสียตังค์แล้วมาพร้อมกับสกิลพิเศษแบบนี้ด้วยเนี่ยสกิล stat ค่าพลังมันจะไปสักแค่ไหนแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับนี่เป็นคอสตาคูต้าในวัย 37 ปีแล้วนะครับผมสูง 182 แต่ก็ยังสามารถเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาหรือแม้กระทั่งเซนเตอร์ได้เหมือนเดิมนะครับเป็นแบ็กสายเกมรับนะ Defensive Fullback นะครับผมแล้วก็ booster เม็ดแรกก็จะเป็น Defending นะครับนี่ฮะสกิลพิเศษอย่าง Fortress นะครับเป็นสกิลป้อมปราการนะครับสกิลนี้จะทำงานในครึ่งหลังตราบใดที่ทีมของเรานะครับนำคู่แข่งอยู่นะครับผมถ้าเสมอหรือตามหลังอยู่สกิลนี้จะไม่ทำงานนะครับถ้ามันเข้าเงื่อนไขสกิลทำงานนะครับมันก็จะไปเพิ่มศักยภาพเกมรับให้กับคอสตาคูต้านั่นเองนะครับผมยิ่งรับแน่นปึกไปอีกเลยแต่เรามองไม่เห็นนะว่ามันเพิ่มอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับมันเป็นเพียงแค่สกิลวิเศษที่อธิบายไว้แบบนั้นนะครับจริงๆมันน่าจะเห็นน่าจะให้ดูแล้วตัวเลขด้วยนะครับว่ามันบวกไปเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับมันจะได้มีผลต่อจิตใจด้วยนะ <laughs> สกอร์เรานำคู่แข่งอยู่กดเข้าไปดู stat คอสตาคูต้าปุ๊บโอ้โหเกมรับบวกไป 5 อะไรเงี้ยนะแล้วค่าพลัง overall เพิ่มขึ้นด้วยนะโอ้โหมันจะแจ่มเลยนะถ้า auto แบบไม่ได้ปรับอะไรเลยครับทุกคน101เว้ย101 <laughs> มีบางคนมองบนแล้วนะ101เลยนะนี่ค่าพลังเกมรับนะครับผม awareness นะครับ91นะการเข้าปะทะบอล88ดุดัน83นะครับช่วยเกมรับ97 เอ๊ะมันยังไงยังไงอยู่เนาะแต่ว่าเราดูอย่างอื่นด้วยนะสำหรับแบ็คนะครับผม speed 92 speed ต้น 82 นะครับ เตะแรง 91 แล้วความอึดนะ ซึ่งเป็นจุดเด่นของแบ็คอยู่แล้วนะครับ ความอึดกับวัย 37 ปีความอึด 99 นะ แต่ว่าไม่มี booster ไง ประเด็นคือความอึด stamina ไม่มี booster มันก็เลยถูกกดเพดานไว้นะครับผมทำให้ค่าพลังอยู่ที่ 101 นะครับ ทีนี้เราต้องปรับถ้าจะเอาสูงสุดก็คือ 103 นะครับ แต่ต้อง booster เฉพาะเจาะจงด้วยนะครับผม ก่อนอื่นลด lower body strength ก่อนนะครับ lower body strength เนี่ยจาก 15 เหลือ 13 นะครับ แล้วก็เอาไปใส่ aerial strength เป็น 5 นะครับ แล้วก็ใส่ defending นะครับผมจากเดิม 8 นะครับ ใส่ไปเป็น 10 นะครับ ก็จะเป็น 4 4 8 13 50 ลดเรื่อง speed เรื่องของความอึดหน่อยนะครับผมเพราะมันถูกกดเพดานไว้เนาะเพื่อไปเพิ่มเกมรับนะครับ แล้วก็ไปเพิ่ม aerial strength นะฮะถ้าแบบนี้นะครับผมจะได้ 102 ก่อนนะครับ แต่ก็สามารถที่จะใส่ booster ได้ให้เป็น 103 ได้นะครับ ตอนแรกไปใส่ free kick taking มานะ <laughs> สุ่มมานะครับ ก็เลยต้องใช้select booster หรือ booster ที่เลือกได้นะครับ แต่จริงๆ booster ที่สามารถใส่ได้สุ่มได้ก็คือ defending นะ แต่ก็ไม่ถึง 103 นะครับผมถ้าอัพแบบนี้นะครับผมก็เพิ่มเกมรับได้เหมือนกันนะครับ ก็จะไปเพิ่มเรื่องของ defensive awareness tackling การเข้าปะทะบอลนะครับผมเพิ่ม speed แต่ว่ามันไม่ได้ไปปลดล็อกเพดานของ stamina ไงครับผมทีนี้ไอ้เพดานของ stamina เราจะต้องใช้ 2 อันนี้ก็คือ agility นะครับผมเพิ่ม booster ของ stamina เพื่อปลดล็อกให้ตันมากกว่า 99 ได้ เราต้องการ 100 เพื่อให้มัน 103 นะครับสำหรับ stamina นะครับผมแล้วเพิ่ม speed ด้วยเพิ่มความเร็วด้วย แต่ไม่ได้เพิ่มเรื่องของเกมรับไง agility มันของปีกไงครับผมถ้าจะเอาสมบูรณ์แบบเลยก็คือ dueling ครับผมก็จะเป็น booster ท้าดวลเนาะก็จะเพิ่มเกมรับด้วยเห็นไหมเพิ่มเข้าปะทะบอลด้วยนะครับอันนี้โดยตรงเลยสำหรับแบ็กโดยตรงเลยนะครับผมแล้วก็ยังมีเพิ่มเรื่องของ speed ด้วยแล้วก็เพิ่มที่สำคัญคือ stamina นะครับผม booster ที่เหมาะกับแบ็กที่สุดก็คือ dueling นี่แหละครับผมสำหรับโดยเฉพาะแบ็กสายเกมรับแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้ select booster หรือ booster เลือกได้ 100 ชิ้นนะครับผมเพิ่ม dueling แบบนี้เลยนะครับเพราะว่า booster สุ่มไม่มีแล้วนะครับปึ้ง เรียบร้อยนะครับผมถ้าแบบนี้เราก็จะได้ 103 นะฮะแต่เฉพาะโค้ชบาง boost บางคนนะโค้ช boost บางหรือโค้ชไม่ได้ boost บางคนก็จะอาจจะทำแบบนี้แล้วอาจจะไม่ได้ 103 นะครับผมแต่ส่วนใหญ่ถึงนะ ส่วนใหญ่ถึงนะครับ ยกเว้นบางคนเท่านั้นเองมีน้อยมากนะครับผมดูค่าพลังข้างในฮะพอใจแบบนี้หรือไม่อย่างไรนะครับผม passing เราไม่ได้ไปแตะนะครับผม 84 84 เหมือนเดิมนะฮะ ลูกโหม่ง 88 นะบางคนอาจจะไปอัพพวก aerial นะครับเพิ่มเรื่องของลูกโหม่งเรื่องของความแข็งแกร่งเรื่องของพลังกระโดดก็ได้นะเป็นสายเซนเตอร์ไปเลยไหมนะเกมรับก็ได้ทรงประมาณนี้นะครับเราเพิ่มมาหน่อยนึงนะครับผม speed เราลดไปเหลือ 91 นะครับผมเนี่ยบางคนอาจจะไปเพิ่มจำเรื่องความแข็งแกร่งนะครับผมเพิ่มเรื่องของความอึดอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นลองไปถ้าไปอัพสายเซนเตอร์ไปไหมนะครับผมนี่เราได้ความอึดนะครับปลดล็อก booster เป็น 100 นะครับนี่เป็นเหตุผลที่เราจะต้องใช้ booster เม็ดที่ 2 ที่ ปลดล็อก stamina นะครับผมก็ตามนี้ฮะอย่าลืมว่า Costacurta ใช้ได้ทั้ง 2 เท้าแบบ perfect เหมือนกับร่างเก่าเลยนะ สกิลมี heading นะครับ man marking interception blocker sliding tackle fortress นะครับ acrobatic clear นะครับ captaincy fighting spirit นะครับสกิลเกมรับครบครันเลยนะครับผมถือว่าสกิลสวยเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดจะใส่สกิลเพิ่มเติมนะครับบางทีเราอาจจะต้องไปยืนเซนเตอร์จำเป็นนะครับก็ใส่ Aerial Superiority ไปก็ได้นะครับ ส่วนสกิลเกมรุกนะครับ บางทีเราอาจจะไปเพิ่มเรื่องของ Pinpoint Crossing Sole Control Through Passing One Touch Pass ก็เป็นไปได้ เพราะว่าในเกมนี้เราสามารถที่จะตั้ง Tactic Individual Instruction ให้ Costacurta เติมในบางจังหวะก็ได้นะครับถ้าอาจจะมีแบบนั้นก็ใส่ Pinpoint ไปนะครับผม
AC ミラン対AC ミラン。前半は1対1の同点で終了になりましたね。
เอาจริงๆผมเชื่อว่าก็มีหลายคนที่รู้สึกไม่ต่างกับผมนะฮะคือผิดหวังแอบผิดหวังกับคอสตาคูต้าร่างนี้ก็อย่างที่เกริ่นไปและอย่างที่หลายๆคนรู้นะครับว่าคอสตาคูต้าร่าง
スローインをカットします。こぼれたところのフォローいいでしょうね。
ฟรีนะครับผมใน Daily Game ภาคที่แล้ว 2024 เนี่ยคือถือว่าเป็นตัวเกมเป็นตัวฟรีที่ว่ากันว่าดีที่สุดเลยนะครับทีนี้มาเป็นตัวเสียตังค์แบบนี้มันต้องดีสิวะมันต้องเป็นร่างพระเจ้ามันต้องเป็นร่าง
これは合いません。コスタクルタ。
god <laughs> แต่เราอาจจะลืมคิดไปว่า
コスタクルタルカクへ。
คอสตาคูต้าเนี่ย ในร่างแจกฟรีปีที่แล้วเนี่ยมันก็เป็นวัย 37 ปีเหมือนกันนะครับผมแต่เพียงแค่ว่า
さあ左へ預けて、ルカクからレオン。レオン。
pattern ความสามารถของเขานะครับผมรวมถึงทักษะรวมถึงการเล่นในทั้ง
両チーム
2 เท้ารวมถึงการเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวา
クロスを上げる。
นะครับมันคือข้อดีของคอสตาคูต้านะครับส่วน stat นะครับถามว่าเก่งไหมโหดไหมกับร่างแจกฟรี Daily Game เนี่ยมันก็ไม่ได้ขนาดแบบเป็นตัวที่แบบว่าเทพขนาดนั้นแต่มันคือเป็นตัวเทพสายฟรีไงนะครับเราก็เลยคาดหวังว่าพอเป็นตัวที่แบบต้องเสียตังค์มันต้องดีกว่านั้นนะครับแต่จริงๆสเกลของคอสตาคูต้าเนี่ยมันก็
クリア。楽しい場面になりましたよね。ザッカーニが受ける。今の攻撃良かったですよね。また一度作れているので期待ですよね。ザッカーニ
ไม่ได้ไกลไปกว่านี้นะครับแต่ถามว่ามันเก่งกว่าตัวเดิมไหมนะครับผมยังมีความรู้สึกว่ามันก็ดีกว่าตัวเดิมนะครับแต่มันดีกว่าไม่พอที่จะเรียกได้ว่าใช้ตัวใหม่ดีกว่าผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยมีตัวเก่าอยู่นะครับผมถ้าดูจาก
PK。このボールには合いません。チャンスなんかも作りやすくなりましたね。このボールに触ります。ここはつながります。
stat แล้วนะครับผมไม่รวม booster เม็ดที่ 2 ที่เลือกได้นะครับผมอาจจะยังเล่นตัวเก่าอยู่ก็ได้นะครับแต่
厳しい策があります。コスタクルタ
บางคนอาจจะยังเปิดไม่ได้เปิดแบบเพื่อล่าคอสตาคูต้าบางคนอยากได้ดีด้าหรือเดสตาก็ได้คอสตาคูต้าแถมมาด้วยหรือยังไงนะครับมันก็มีโจทย์ที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ถ้าวัดกันแค่ตัวเดียวคือคอสตาคูต้ากับตัวเก่าผมมองว่า
さあ切る。チャンス来た。上げてくる。コスタク危ないところでしたが、なんと素早いパスで攻め上がっていきます。さあつながるか。
มันใช้ตัวเก่าได้นะเอาจริงนะครับผมแบบไม่อวยเลยมันใช้ตัวเก่าพอได้นะครับพอทดแทนกันได้แต่ถามว่าตัวใหม่ดีกว่าไหมดีฮะแต่มันไม่ถึงขั้นที่แยกออกได้ระหว่างตัวฟรีกับตัว
これで今日のゲーム面白くなってきました。早く攻めますね。
ต้องทุ่มทุนสร้างอ่ะว่ากันอย่างนั้นอันนี้คือตัวเก่าเนี่ยที่โดนใบเหลืองเนี่ยของฝั่งตรงข้ามนะ
どうつながってしまいます。
เป็นโมเดลเก่านะครับโมเดลเหมือนกันเลยนะครับเพราะวัย37 ปีเหมือนกันนะครับผมแต่อีกหนึ่งสิ่งที่อย่าลืมก็คือมีสกิลพิเศษ <laughs> มีสกิลพิเศษอย่าง Fortress ด้วยนะครับผม
このパスを防ぎます。コスタクルタ、右サイド上がっていく。
นั่นแหละครับนั่นคือปัญหา
さあカウンター、スピードを上げて。
ถ้าเรื่องของการเปิดบอลการเติมขึ้นไปเนี่ยนี่เป็น defensive fullback นะครับไม่ค่อยเติมไปอยู่แล้วนะครับถ้าเราไม่กดวิ่งนำทางไปนะครับอันนี้คือต้องกดวิ่งนำทางไปถึงจะเติมขึ้นไปนะครับหรือไม่ก็อาจจะไปต้องไปตั้ง individual instruction นะครับให้เติมเกมบุกหน่อยเดี๋ยวในช่วงท้ายผมจะตั้งให้เขาเติมเกมบุกนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่ใช้คอสตาคูต้ากันนะครับเพื่อจะผนึกเกมรับให้แน่นขึ้นนะครับไม่อยากให้แบ็กเติมก็ใช้พวก defensive fullback ไปแบบนี้นะครับผมเรื่องของความเร็วความคล่อง
ラウタラ。コスタクルタ。上げてきた。どうぞよろしく お願いいたします。よろしくお願いします。まずファーストハーフ見ていきましょう。サイドを切り替えます。右側 がAC ミラン、左側が
<laughs> มันก็ไม่ได้เร็วเหมือนกับพวกแบ็กสายความเร็วที่แบบวิ่งเติมขึ้นไปเปิดวิ่งเติมขึ้นไปเปิด
前半28 分を過ぎたところです。
วิ่งเติมขึ้นไปพอได้ครับผมแต่ว่ามันก็จะไปได้ระยะหนึ่งเราอาจจะต้องจ่ายตัวอื่นมันไม่เหมือนกับตัวที่แบบว่าขึ้นไปสุดแล้วเปิดแม่นนะครับแล้วก็ไม่ได้เร็วขนาดที่แบบว่าจะเอาชนะแบ็กฝั่งตรงข้ามได้นะครับถ้าในกรณีฉุกเฉินที่เราต้องการเกมรุกนะครับเราต้องการแบ็กเติมหน่อยนะครับผมก็ไปตั้ง
さあ、ここからスピードを上げたいところ。スペースを使う。スルーパスを出す。シュート。
individual instruction เนี่ยให้ Costacurta นะครับเติมเกมรุกหน่อย attacking แบบนี้นะครับมันก็จะกึ่งๆเป็น
こ は精神的にも楽になりますよね。
attacking full back เลยนะครับผมการเติมเกมบุกก็จะมีมากขึ้นนะครับดูการเคลื่อนที่นะครับวิ่งขึ้นสูงแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นไหม
ただ相手は間違いなく前がかりになるので、落ち着いて対応したいですね。
ทีนี้เราก็จะได้ใช้พวก pinpoint crossing แต่อันนี้คือยังไม่ได้ใส่
あと神経
skill นะ <laughs> ยังไม่ได้ใส่ pinpoint นะครับผมร่างเก่าเปิดแม่นกว่าบอกเลยนะฮะ
危ないところでしたが、なんとか切り抜けます。あとなんと
<laughs> ร่างเก่าเปิดแม่นกว่านะครับอันนี้คือ
コスタクルタから中。
stat lofted pass น้อยกว่าด้วยแล้วก็ยังไม่ได้ใส่ pinpoint ด้วยนะฮะเนี่ยครับพอเราตั้งเกมบุกแล้วปุ๊บนะครับเราจะมีมิติในการเติมเกมรุกฝั่งขวามากขึ้นเห็นไหมเขาก็จะเติมเกมรุกขึ้นมานะครับผมแต่ก็ต้องทำใจไว้นิดนึงว่าการเปิดเนี่ยมันก็ไม่ได้แม่นยำอะไรขนาดนั้นนะครับ
ここは対応しました。さあ、カウンターのチャンスになります。セルジーニョから右へ。コスタクルタから中へ。
<laughs> ใช่ป่ะมาอีกแล้วมาอีกแล้วนะครับผม speed มีฮะความคล่องนิดนิดนิดหน่อยนะครับผม
右サイドが上がっていきます。
ถ้าไม่โดนกระชากไม่โดนขัดขวางซะก่อนก็ไปได้สุดนะครับผมแต่ดูฮะขนาดไม่มีใครขวางนะครับเปิดไปนู่นแต่จริงๆมันล็อกเป้าหมายไปตัวนู้นไงมันก็เลยเปิดไม่แม่นนะครับผมนี่ผมพยายามคิดบวกอยู่ตลอดเวลานะครับผม
前のボール。
จริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่า
ここもしっかりディフェンスしました。
ผิดที่เราเองนะครับไปตั้งความหวังกับเขามากเกินไปจริงๆสเกลของคอสตาคูต้าก็น่าจะประมาณนี้
ルカクからリベリへ。シュートドボットつながりません。
ถึงแม้ว่าจะเป็นนักเตะที่ได้แชมป์อะไรมามากมาย แต่เรื่องของทักษะก็น่าจะสมเหตุสมผลแล้วนะครับสำหรับ
スルーパスを狙う。
stat ค่าพลังประมาณนี้นะครับผม
コスタクルタから
จริงๆก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าเกิดในเกมเนี่ยมันเห็น skill for test ว่าไปเพิ่มอะไรบ้างแบบ
ここはいい位置に詰めていました。
ครึ่งหลังเรานำอยู่นะไปมีประตูนำอยู่เนี่ยแล้วก็กดดู stat ปุ๊บเนี่ยถ้าเห็นว่ามันบวกอะไรไปบ้างเท่าไหร่เนี่ยมันจะได้ชื่นอกชื่นใจว่าเอ้ย skill นี้เนี่ยมันมีประโยชน์จริงๆนะเว้ยเฟ้ยมันขลังจริงๆนะเว้ยเฮ้ยไม่ใช่แบบว่าเป็นแค่คำอธิบายแล้วข้างในเราก็ไม่รู้ว่ามันเพิ่มเท่าไหร่แล้วมันเพิ่มจริงหรือเปล่าด้วย
ここはかわしません。さあ一気にカウンター。スペースを使う。
<laughs> ถูกป่ะ
グリット。
นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมขอย้ำคำนี้นะครับว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราตั้งความหวังกับเขามากเกินไปนะครับ <laughs> ตั้งความหวังโดยไปเปรียบเทียบกับร่างฟรีที่มันดีเหลือเกินนะครับพอมันไม่ฟรีมันก็ควรจะดีกว่านั้นเหมือนเราซื้อสินค้านะครับแต่จริงๆแล้วนะครับสเกลก็
コスタクルタ。
ไม่จริงๆมันก็เพิ่มขึ้นแหละมันน่าจะสัก103เอาจริงๆมันก็ขัดใจผมก็ไม่รู้ว่าจะ
抜けてくる。ドライブ奪いに行きます。
หาคำไหนมาแก้ต่างให้นะแต่ว่า
もう一度蹴る。
ก็อยากให้สัก
すが
103นะครับแต่ในแพ็คเนี้ยมันก็มีทั้งเนสตาแล้วก็ดีด้าที่104ทั้ง 2 ตัวแล้วไง
さあミラン、この重要な試合で価値のあるゴールを決めています。
ถ้าเกิดว่าคอสตาคูต้า103 อีกสักตัวหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรไปใช่ปะให้อีกสักตัวหนึ่งนะกระชากไปแล้วกระชากไปแล้ว
まあこの雰囲気の中で先制点を決めるっていうのはプレーに集中してる証拠ですね。
มาดูว่าจะเปิดมันสักแค่ไหน
そうですね。ここも堅い守りでボールを奪います。
เดี๋ยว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 ยังไม่ได้ใส่ pinpoint นะครับผมคิดว่ามีประโยชน์มากๆกับการเล่นเกมรับมากกว่าที่จะเติมเกมรุกขึ้นไป
あのスペースを狙う。
ถ้าจะเติมเกมรุกนะครับผมอย่าลืมไปใส่
いい形ですよ。
pinpoint crossing อ่ะเดี๋ยวเปรียบเทียบกับร่างเก่าให้ดูแบบชื่นใจนิดนึงนะครับว่าต่างกันมากน้อยแค่ไหน ผมให้ทายว่าอันไหนร่างเก่าร่างใหม่ครับอ่ะแบบปิดหน้าไว้ก่อนนะ อันไหนร่างเก่าร่างใหม่ครับผม <laughs> ผมว่าหลายคนอาจจะดูไม่ออกนะครับว่าพี่อันไหนเก่าอันไหนใหม่ครับเนี่ย <laughs> ผมเบลอร์หน้าไว้นะ คุณลองทายกันดูนะ แล้วผมจะนับนะครับผม 5 4 3 2 1 เฉลยครับ <laughs> ร่างใหม่คือซ้ายมือนะครับ ถ้าดูแบบเผินๆนะครับมันแทบจะไม่ได้ต่างกันมากเลยนะครับผมอายุก็เท่ากัน 37 ปี ตำแหน่งที่เล่นได้ก็เหมือนกันนะครับ ใช้ได้ทั้ง 2 เท้าก็เหมือนกันนะครับ ค่าพลังรวมแบบยังไม่รวม booster เม็ดที่ 2 ก็จะ 101 <laughs> เท่ากันด้วยนะครับ แบบอันนี้คือแบบ auto ยังไม่ได้ปรุงแต่งค่าพลังอะไรทั้ง 2 ร่างนะครับผมดูรับ test part นะครับแบบไม่ได้อัพแบบไม่ได้ปรุงแต่งอะไรนะครับผมร่างเก่าด้านขวามือนะฮะก็จะเปิดแม่นกว่านะครับแต่เรื่องที่ร่างใหม่ดีกว่านะครับก็คือโดยภาพรวมครับเรื่องของเกมรับนะครับดีกว่าบวก2บวก2บวก2นะครับผม speed ต้น balance ความแข็งแกร่งพลังกระโดดอะไรพวกนี้ก็จะบวกมากขึ้นนะครับผมแต่ว่าไอตัว stamina ของร่างเก่ามีมากกว่านะครับ skill ก็เหมือนกันนะอย่าลืมว่าซ้ายมือมี skill พิเศษ for test ด้วยนะครับผมก็เลยบอกว่าถ้าทรงอ่ะดีกว่าไหมดีฮะแต่มันไม่ถึงขั้นแบบดีจนว้าวดีจนแบบเราคาดหวังสูงกันเกินไปหรือเปล่านี่ผมขออภัยด้วยที่ต้องหาคำใดๆมาพูดเพื่อให้เราไม่บั่นทอนจิตใจในการที่ได้มาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่น่าได้เลยไม่น่าตามล่าเลยนะครับผมก็ต้องเข้าใจด้วยเนาะว่ามันเป็นนกลไกนะครับผมมันก็ต้องมี
スルーパス。クロス。
ผิดหวังและสมหวัง <laughs> เป็นเรื่องปกตินะครับผมอ่ะประมาณนี้ครับผมในแพ็คมี
さあ、ペッレグリーニ。
3 ตัวนะครับผมก็ถ้าเกิดไม่ได้
ペッレグリーニ。
อยากได้ Costacurta ขนาดนั้นนะครับผมแต่คุณอยากได้เนสตากับดีด้านะครับผมก็อย่าปิดกั้นตัวเองครับผมเพียงเพราะว่ามันไม่ได้ดีกว่าร่างเก่ามากนักนะครับผมถ้าเกิดคุณอยากได้อีก 2 ตัวที่เหลือนะครับโอเคนะครับขอบคุณคุณน้ำพุอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ID Review นะฮะใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi Review นะครับทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
Way back a year ago. I've changed for the better this time.
対応しました。さあ、カウンターのチャンスになります。
I thought I would never be fine.
セルジーニョから右へ。コスタクルタから中へ。
I strive just to say I'm alright.
難しくしてしまうっていうこともよくありますからね。
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change,
ここもし っかりディフェン スしました。ルカク からリベリ。
been through a lot of pain.
シュート、ド ブロッソ。
Some things are not the same as they were a year ago. But all